น้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปรีวิวเฮือนของน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กจะมาเริ่มอยู่จุดอ่า จะมาลุอยู่ <laughs> จะมาเริ่มอยู่จุดที่หน่วยแก้วรักเมืองนั่นเองเนาะจะพาทุกคนไปเฮือนของน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือว่าจะเป็นนั่นเด้อเฮือนของน้องตุ๊กมาฮู้จักกับน้องตุ๊กให้หลายขึ้นเด้อทุกคน นี่ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอ่าหน่วยแก้วหลักเมือง เป็นสวนสาธารณะของงานซำเหนือเนาะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองซำเหนือนั่นเองค่ะทุกคนได้มาหากได้มาเที่ยวก็ต้องได้มาจุดนี้เด้อเป็นจุดเช็คอินของเมืองซำเหนือเด้อทุกคนเด้อแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคือเป็นจุดชมวิวของอ่าเมืองซำเหนือคือกันขึ้นไปแล้วเห็นหมดเมืองเลย คือจะเป็นบัตรองค์ตือเนาะขี่รถขึ้นเมืองอีกเนาะทุกคนเนาะขึ้นป้อมภูขึ้นไปป้อมภูวัดองค์ตือผุนถึงจะเห็นเมื่อทั่วตัวเมืองเลยเนาะเป็นจุดเช็คอินสองบอนคือออกจาก ออกจากกันหน่วยแก้วนี่ขึ้นไปเนาะจะเลี้ยวว่านั่นเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นโซนที่เป็นบ้านพักบ้านพักร้านอาหารเนาะเป็นโซนที่เพิ่นอ่าทุกคนสามารถมาพักได้เนาะอ้อมแอมแถวนี้จะเป็นบ้านพักเด้อทุกคน คือทางทางนี้คือเป็นบ้านพักเฮือนพักโรงแรมเนาะเขาลงหอบซอยเบื้องซ้ายนี้เนาะทุกคน ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเด้อฮักมาอยากมาเที่ยวแม่นสถานที่หรือว่าที่พักแม่นสะดวกสบายเด้อทุกคนเพราะว่าเกิดตลาดแดเกิดตลาดแดเนาะออกจากหน่วยแก้วมาก็มีโรงแรมบ้านบ้านพัก แล้วก็ร้านอาหารอ่าบ้านน้องตุ๊กจะไปหลายๆทางเนอะทุกคน คือขี่รถจากกันหน่วยแก้วขึ้นมา ขึ้นมาก็จะเป็นขัวน้ำซ้ำขัวน้ำซ้ำหนึ่งเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้จะเป็นขัวน้ำซ้ำหนึ่งขัวน้ำซ้ำหนึ่งแล้วก็ขี่ลงมาถ้าว่าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปตลาดเด้อทุกคนอ่าขี่ขึ้นมาทางนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมศพันลาโรงเรียนมศพันลาโรงเรียนมศพันลาเป็นโรงเรียนที่น้องตุ๊กเคยเรียนมาก่อนเนาะทุกคน แล้วก็ขี่รถขึ้นมาติดไฟแดงถ้าถ้าเฮาไปซื้อกะเฮาถ้าไปอันไปซื้อคือไปบ้านนาทองค่ะ อ่าเลี้ยวซ้ายคือไปตลาดถ้าเลี้ยวขวาไปทางโรงหมอแขวงเนาะทุกคนส่วนบ้านน้องตุ๊กก็จะเข้าซอยนี่เด้อทุกคนซอยเบื้องขวามือนี่ ข่าวซอยนี่เนาะบ้านน้องตุ๊กก็จะเข้าได้สามสี่ทางเด้อทุกคน มื้อนี้จะมารีวิวทั้งบ้านแล้วก็มารีวิวทั้งเพื่อนของน้องตุ๊กเนาะ ที่เขามานี่ก็ประมาณ อ่ะจากทางหอมเขามาก็ประมาณสาม สามสิบสามสิบเมตรเนาะ อืม เดี๋ยวนี้ก็กำลังเข้าสู่บ้านนาเวียงเป็นบ้านบ้านเกิดบ้านของน้องตุ๊กแล้วเนาะเป็น มื้อนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่ง ถ้า ลงเบิ่ง เมืองขวามือนี่คือไป ลงไปเฮือนของน้องตุ๊กเลยแต่น้องตุ๊กจะบ่ลงแต่ว่าน้องตุ๊กจะมารีวิวทางนี้ก่อน นี่สามารถลงมาทางนี้ได้เนาะ แต่แต่ว่าเขาจะบ่ไปเนาะ บ้านของน้องตุ๊กจะเป็นบ้านเยอะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนาะสามารถเข้าได้หลายทาง อ่า ถ้าเลี้ยวซ้ายมือก็จะออกไปบ้านโพนคำถ้าเลี้ยวขวามือก็ออกไปทางโรงหมอตัดเส้นนั้นไฟแดงที่เฮามาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เลี้ยวขวามือนี่ เลี้ยวขวามือนี่มาก็จะเป็นอ่า เป็นวัดนาเวียงวัดเวียงคำไสยรามเนาะนี่เนาะถ้าเลี้ยวขึ้นนี่ก็จะเป็นของการบ้านบ้านนาเวียงก็ขี่รถขึ้นไปอีกบ้านนึงก็จะเป็น อ่ะ จะเป็นเฮือนของน้องตุ๊กเนาะแต่ว่าเราจะบ่ไปเราจะไปรู้จักกันหลายๆทางเนาะ นี่ ขี่รถมาทุกคนน่าจะเคยเห็นน้องตุ๊กพาขี่รถมาหลายๆทางเนาะนี่ ทุกคนนี่เนาะถ้าเลี้ยวซ้ายคือไปโรงหมอเนาะทุกคนเนาะห้องหมอแขวง หรือว่าห้องหมอประจำแขวงหัวพันถ้าเลี้ยวขวาคือไปทางไฟแดงที่เรามาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ถ้าขี่ขึ้นขวานำซ้ำหานี้ ถ้าขี่ขึ้นขวานำซ้ำหานี่เนาะทุกคนขี่ไปอีกหน่อยนึงครับ อีกไปหอนอย่างเนอจะเป็นเส้นทาง จ้าทางบ้านน้องตุ๊กก็จะมีอันเนาะที่ขึ้นมาซื้อก็จะมีโรงแรมอยู่นี้แล้วก็ร้านอาหารเนอโตพร้อมเนาะทุกคนสามารถสะดวกสบายถ้า เอฟ ซี ท่านใดยังมาเที่ยวเนาะมีมีโรงแรมมีบ้านพักโอโอเคเลย แล้วก็ซ้ายมือซ้ายมือจะขึ้นคิวรถเมล์หรือว่าท่ารถเนาะทุกคน ถ้าไปขวามือก็จะมาประจบเหมาะเจอกับอันหน่วยแก้วเหมือนเดิมเด้อทุกคนเด้อเนี่ยอืมพางงแล้วบ่นี่ สงสัยทุกคนจะงงแล้วเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะพาขึ้น <laughs> ไปทางเก่าทางเดิมเด้อทุกคนเด้อทางเก่าทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอ้อมหน่วยแก้วอ้อมหน่วยแก้วเสาหลักเมืองของเมืองซำเหนือเนาะนี่เมื่อกี้น้องตุ๊กพาไปทางนี้เนาะบ้านนี้เราก็สิพาไปทางนี้เด้อพาไปบ้านน้องตุ๊กเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กคือรู้สึกว่ามีน้ำมันหลายนี่แหละ <laughs> มีน้ำมันเลาะหลายจังเลยเฮาก็จะมาเลี้ยวซ้ายนี้ ไปบ้านน้องตุ๊กเด้อรีวิวต่อเด้อทุกคนเด้อรีวิว จะมารีวิวเพื่อนของน้องตุ๊กเนาะขี่รถมาขี่รถมาออกจากหน่วยแก้วมาคือมาเจอเจอหัวน้ำซ้ำหาถ้าผู้เด้อ เอฟ ซี ทันเด้ออยากมาหาน้องตุ๊กแม่นมาได้เลยน้องตุ๊กบอกอัน <laughs> บอกแผนที่หรือว่าบอกทางมาเฮือนสารละเอียดยิบเลยทุกคนแอวนี่เนาะทุกคนจื้อบ่เมื่อกี้น้องตุ๊กเบาไป แถวนี้ก็จะมีร้านอาหาร แถว แถวทางเข้าบ้านน้องตุ๊กจะมีร้านอาหารหลายๆร้านเนาะมีทั้งอาหารอาหารเวียด แล้วก็มีทั้งอาหารอาหารลาว มีแต่แนวแซ่บๆเด้บัดนี้เราจะขึ้นไปเฮือนเลยเด้อบัดนี้เด้อ ขี่รถมามาเจอเสนาบัตรเจอเสนาบัตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเฮือนน้องตุ๊กเลี้ยวซ้ายขึ้นนี่นี่จะเป็นห้องการบ้านห้องการบ้านบ้านนาเวียงเนาะทุกคนขี่รถมาหอนนี่ก็จะเป็นทางลงเฮือนของน้องตุ๊กเองจะเป็นหอมน้อยๆซอยซอยวัดใจนะคนขี่เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องตุ๊กเองช่วงนี้ก็จะมีรถวิโก้คอยาวเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะมีรถวิโก้คอยาวแล้วก็มีหลายๆคันหน่อยนึงเลยเพราะว่ากำลังแต่งรถแดกำลังจะไปไถนาส่วนนี้ก็คือเพื่อนของน้องตุ๊กเองเราจะเข้าไปเบิ้งเฮือนกันเลยเอามารีวิวเนาะคันได้บ่ยอมขึ้นได้ขึ้นทางนี้เนาะทุกคนนี่เข้ามาก็จะเห็นไอ้จ้อยก็พอไพ่กำลังเฮ็ดเพดานเฮือนเฮือนของน้องตุ๊กก็เป็นแบบเฮือนแบบรุ่นเก่านะเข้ามาในเฮือนมันจะเป็นแบบเฮือนทรงเก่าทรงเดิมเมื่อก่อนเฮือนของคนลาวเมื่อก่อนนะจะเป็นแบบห้องนอนเรียนกันเลยอภกังดึงลวดเดียวเนาะทุกคน <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงห้องโถงห้องโถงจะกว้างหน่อยนึงแล้วก็เป็นห้องนอนอันนี้ห้องนอนของไอ้จ้อยอันนั้นคือห้องนอนเมย์ส่วนน้องตุ๊กนอนอยู่หลังบ้านเนาะบ่มีวันนอนนอนอยู่หลังบ้านเขานอนอยู่หลังบ้านรีวิวช่วงนี้เครื่องก็ค่อนข้างหลายนิดนึงเด้ออันนี้คือออกมาออกมาประตูเมื่อกี้ก็เป็นเฮือนครัวเฮือนครัวแล้วก็นี่ <laughs> น้องตุ๊กจะดังไฟอยู่นี่เนาะบูฝนตกมาคืออึ้นหมดเลยจ้าทุกคนอันนี้คือห้องนอนของน้องตุ๊กเองซึ่งมืดมาก <laughs> ห้องนอนของน้องตุ๊กเนาะนี่เนาะนี่ห้องนอนตอนนี้คือน้องตุ๊กหากะเฮ็ดเมอนั่นเองเนาะน้องตุ๊กมาน้องตุ๊กหาหาเฮ็ดกะเฮ็ดเมอเนาะเพื่อนที่น้องตุ๊กอยู่นี่ก็ตั้งมาก็ได้จะฮอดสิบปีแล้วเนาะทุกคนตั้งแต่ปีสองพันสิบปีแล้ววะสองพันสองเดี๋ยวนี้สองพันสองก็สิบปีอ๋อปีสองพันก็ได้สิบสองปีกะสิบสองสิบสองปีเนาะเฮือนนี้อ้าวให้ได้ว่าสองปีโอ้สองปี <laughs> ลายเลขบ่ตก <laughs> ลายเลขบ่ตก คือเฮือนของตุ๊กสร้างมาได้สิเศร้าสองปีแล้วเนาะทุกคนสร้างมาได้เศร้าสองปี สร้างได้มาสักสองปีก็ได้ซ้ำนี่เนาะทุกคน เพราะว่าพ่อกับแม่ได้ส่งลูกเรียนสี่คนก็เลยเฮ็ดให้เฮือนหันบ่แล้วนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดเพดานใส่แต่ว่าก็เป็นหัวแฮงหัวใจจากอ้ายน้องหลายคนและก็อีก อ้ายน้องหลายคนเนาะที่ช่วยช่วยกันเนาะทุกคน นี่แหละบ้านของน้องตุ๊กนะทุกคน <laughs> จะมีทางเขาน้อยๆคือเป็นซอยบัตเจอนั่นเอง ส่วนนั่น เพื่อนนี่น้องตุ๊กก็ยังบ่เฮ็ดได้แบบอันนั้นเนาะหลังคาก็ยังหัวอยู่เพราะว่าเป็นอ่าสังกะสี สังกะสีเก่า ที่เฮ็ดเฮือนหลังเก่าเอามามุงใส่ก่อนเนาะทุกคนเนาะนี่อีกบ่โดนนี่น้องตุ๊กก็อาจจะไปซื้อแนวมา อ่าติดใส่ <laughs> แนวมาติดใส่เนาะทุกคน <laughs> จะพอดีม่วน <laughs> จะพอดีม่วนเวลาฝนตกมาอ้อย ถ้าทุกคนมักคลิปนี้พากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายไปแล้ว